สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Le Mans Ultimate ในวันนี้ก็จะเป็นคลิป Daily Race นะ อันนี้เป็น Multi Class Fix สนาม Circuit of the America ในวันนี้ผมก็จะลองพากย์ดูบ้างนะ อันนี้ผมจะลองพากย์บ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นอัดคลิป gameplay มาแล้วก็มาลองพากย์ดูนะครับ มา อันนี้ก็จะเป็นสนาม Circuit of the America วันนี้ขับเป็น Lamborghini SC63 นะครับ มาเรามาดูตอนรอบ Qualify ออกสตาร์ทครับไป ด้านหน้าจะเป็นโค้งหนึ่ง อันนี้เป็นขึ้นเนินเสร็จแล้วก็จะเป็นลงเนินเป็น hairpin เหยียบมาครับ เกียร์6มา เบรกที่ 100 เมตร ลงเนิน นี่ ใส่เกียร์1ไป ลงเนินมาจึ๊บ เกียร์3ไปครับ สนามนี้นี่ก็จะเป็นหนึ่งในสนามที่ค่อนข้างจะยากในระดับหนึ่งนะ เพราะว่าสนามนี้โค้งจะเยอะนะครับ มา อันนี้เป็นโค้ง4มั้งนะครับ นี่ เกียร์4ไปเลยตรงนี้ ใส่เกียร์4ไปครับ จึ๊บจึ๊บ เกียร์4ด้านหน้ายังเกียร์4อยู่ ถึงโค้งข้างหน้าเป็นเลี้ยวขวาเป็นเกียร์3จึ๊บ เกียร์3คาไปครับ โอ้ยโอ้ยหน้าโยกไปนิดนึงนะสำหรับรถคันนี้ คันนี้นี่ผมว่าโช้คอาจจะออกแบบมาแย่หน่อยนะ แต่ว่าคันนี้เรื่องเบรกอะไรดีมากนะครับ เกียร์1มาด้านหน้าเป็น hairpin เดี๋ยวเข้าไปครับเกียร์1ด้านหน้าเป็นทางตรงยาว อันนี้เหยียบตรงไปเลย ผมต้องบอกได้เลยนะว่าสนามนี้เป็นหนึ่งในสนามที่ค่อนข้างจะยากในระดับหนึ่งเพราะว่าโค้งเยอะนะ แล้วก็รถคันนี้ก็เป็นรถที่มีอัตราเร่งค่อนข้างสูงนะครับ นี่ เบรกตรง 150 เกียร์1มาครับ เป็น hairpin ตรงนี้ ด้านหน้าก็จะมีโค้ง hairpin อีก รู้สึกว่าสนามนี้เหมือน hairpin จะเยอะมากเลยนะเนี่ย hairpin โคตรเยอะเลย มาเหยียบไปครับ ด้านหน้าเป็น hairpin เป็นเกียร์2ตรงนี้ที่จริงผมใช้เกียร์1นะ แต่ว่าที่ผมเข้าเกียร์2เนี่ยก็เป็นเพราะว่ารถ Lamborghini คันนี้รอบเครื่องมันแรงนะครับ ผมก็เลยเข้าเป็นเกียร์2เหยียบเกียร์4มาครับ ตรงนี้ เลี้ยวขวามา ด้านหน้าตรงนี้จะต้องเบรกตรงกลางเส้นสีขาวตรงนี้นะครับ นี่เข้าโค้งมาชึบอุ้ย แล้วแก้อาการรถไปครับ เมื่อกี้เกือบปัด และด้านหน้าเข้าโค้งเหยียบ apex โอ้ย เหยียบ sausage curve ไปนิดนึง และก็ผ่านเส้นชัยไปด้วยเวลา1นาที52.101 นะครับ เรามาดูตอนออกสตาร์ทกันบ้างนะครับ รอบนี้ผมออกสตาร์ทด้วยตำแหน่งที่ 1 นะครับ ที่ 2 เป็น Ferrari ที่ 3 เป็น Porsche มาธงเขียวไปครับ ลุยลุยไปกันเลย ด้านหน้านี่จะเป็น hairpin นะ ด้านหน้านี่จะต้องระวังนะครับ เพราะว่าด้วยความที่ตรงนี้เนี่ย เป็นโค้งที่ space ค่อนข้างจะน้อยนะ โอ้โห แล้วปอร์เช่ครับได้มา เรียบร้อย ไปเลยครับ คนนี้เขาเหมือนพยายามอยากจะเสียบผมให้ได้โอ้ย เกือบรถหมุน และเป็นปอร์เช่ที่ออกนำไปก่อนเลยครับ โอ้โห จากการได้มาใส่ผม แหม เกือบไปนะเมื่อกี้ ที่2เป็นเฟอร์รารี่สีเหลือง มีสีเหลืองกับสีแดงนะ มาครับ Lamborghini ตามไป ด้านหน้านี่ต้องใจเย็นๆนะสนามนี้นะครับ เป็นสนามที่ค่อนข้างจะแซงยากนะเพราะว่าด้วยความที่โค้งเยอะนะครับ เป็นสนามที่โค้งเยอะและรอบนี้ก็เป็นแบบ multi-class ด้วยนะครับ มา ตามมาครับ slipstream มา ตรงนี้ผมสามารถเสียบเลนในได้มาและเสียบเลนในมาครับ แล้วเสียบมาค่อนข้างสวยเลยเรียบร้อย แซงเป็นเฟอร์รารี่ไปได้แล้วปอร์เช่เข้าโค้งพลาดครับเข้าโค้งพลาดยังไง ครับจังหวะนี้ปอร์เช่ แซงได้นะเนี่ย โอ้ย แล้วทางตรงมาครับซ้ายไปซ้ายมา ซ้ายไปซ้ายมาเบรกตรงมิชลินอันที่3ครับ แล้วเบรกคมๆเรียบร้อย ขึ้นนำที่1กลับมานำที่1นะรอบนี้ สวยงามมากอันนี้คือตอนช่วงออกสตาร์ทนะตอนออกสตาร์ทไปมาจะไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ออกสตาร์ทมาค่อนข้างดีเลยนะในรอบแรกนะครับ เรามาดูกันในรอบที่5เรามาดูกันในรอบที่5รอบนี้นี่ผมทิ้งห่างจากที่2มาประมาณ 3.5 วิเลยนะครับถือว่าทิ้งห่างมาค่อนข้างจะไกลพอสมควรนะ ตอนนี้ก็พยายามขับไปก่อน เวลา Fastest Lap ของผมที่ทำได้ในรอบนี้คือ1นาที 53.035 วินาทีนะครับ จริงๆสนามนี้ผมสามารถแตะ1นาที52วิได้นะใน race นะครับ ด้วย Lamborghini นะแต่ด้วยความที่ขับพลาดไปหน่อยนะ ก็เลยอาจจะไม่ได้ Fastest Lap นะครับ มาเข้าโค้งมาตรงนี้เบรกตรงกลางโอ๊ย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 ยางร้อนยางร้อนโอ้ยรถหมุน เลยเรียบร้อย ยางอย่างร้อนเลยครับจังหวะนี้เรียบร้อยโดนเฟอร์รารี่แซงไปก่อนแล้วครับจังหวะนี้ไปแล้วเฟอร์รารี่จังหวะนี้กระทิงจะต้องตามกลับบ้างมา ตามกลับบ้างครับรอบนี้ มาในรอบที่6นะครับในรอบนี้ด้านหน้าจะมีรถชาและเป็นรถ GT3 นะครับ ด้านหน้าจะมี BM ตอนนี้เฟอร์รารี่ก็พยายามจะหนีผมด้วยการแซงรถ GT ไปนะครับตอนนี้ผมก็จะต้องเป็นฝ่ายไล่ มาแล้วมาผ่านตรง hairpin ตรงนี้ด้านหน้าเป็น BM 2คันเลยนะครับเป็นรถ GT โอ้และข้างหน้าเป็นโค้งต่อเนื่องกันนะครับแล้วตรงนี้จะแซงยากมาก โอ้แล้ว track limit ไปครับ track limit ไปโดนไปเท่าไหร่เอ่ยนี่จังหวะนี้ต้องแซงก่อนแซงมาโดนไป 0.75 นะครับโดนไป 0.75 ถ้าโดนครบ4ครั้งนี่คือโดน drive thru นะครับมา และแซงไปครับแซงมาโอ๊ย เกือบชน และแซงครับเรียบร้อย แซงมาได้แล้วสนามนี้จะเป็นสนามที่แซงยากนะเมื่อเวลาเจอรถ GT นะครับ เพราะว่าสนามนี้นี่โค้งจะเยอะมากโอ้ย แล้ว track limit ไปนะแต่ว่าไม่นับนะครับ ด้านหน้าเป็นเฟอร์รารี่ ในรอบนี้ผมจะต้องพยายามแซงรถ GT ให้เร็วที่สุดนะเพื่อที่จะพยายามไล่เฟอร์รารี่ต่อนะครับ ตอนนี้ทิ้งห่างไป 3.2 วินะครับ แล้วเบรกมา ด้านหน้าเป็น hairpin ชึบเข้าโค้งมา จังหวะตอนที่ผมจะไล่กลับนี่ก็เร็วอยู่นะ เพราะว่าอันนี้เขาก็ต้องติดรถ GT เหมือนกันนะครับ ด้านหน้าจะติดรถ GT เหมือนกันนะสำหรับ Ferrari นะครับ เบรกไปครับตรงนี้เกียร์สองมาล้อล็อกไป ล้อล็อกไปหน่อย เข้าโค้งมาครับชึบชึบ ด้านหน้าเป็น BM ขอแซงก่อนนะครับ มาขอทางหน่อยมาเรียบร้อย แซงได้ครับ ตอนนี้ระยะห่างนี่ก็ลดลงมาเป็น2วิแล้วนะครับด้านหน้าเป็นแมคลาเรน เบรกเบรก ชึบชึบ เกียร์2มาครับ ตอนนี้จะต้องแซงแมคลาเรนให้ได้และแซงไปเรียบร้อยครับ จังหวะนี้จะต้องไล่เฟอร์รารี่ต่อและ ในช่วงนี้ผมเองก็จะไม่ค่อยมีอะไรมากนะอันนี้ก็จะเป็นตัดให้เป็นช็อตแบบว่าช็อตไล่มันๆช็อตแซงมันๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติผมเอาแต่ช็อตที่ผมนำที่1มาอย่างเดียวผมว่าคนดูก็น่าจะเบื่อนะครับ ก็เลยอยากเอาช็อตที่แซงมันๆอะไรมาให้ดูนะครับโอ้และด้านหน้ายังมีรถอีกครับ ผมบอกได้เลยว่าเฟอร์รารี่จังหวะนี้คือหนีแทบตายอ่ะนะ จังหวะนี้คือหนีอย่างเดียว ตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณ10นาทีนะครับมาดูกันที่ว่าผมจะสามารถแซงได้ไหม มา ตามไปก่อนฮะ โอ้และติดครับและติด BM ฮะด้านหน้า ติด BM เหมือนคนจะขับ BM กันเยอะนะ GT3 นะครับมา แล้วแซง มาจากไลน์ใน โอ้ยขอโทษครับ ขอโทษครับมา แซงมาได้เรียบร้อยแล้วรถไม่มีเกิดความเสียหายมา จังหวะนี้คือไล่ตามเฟอร์รารี่แล้ว รอบนี้คือเราต้องไล่อย่างเดียวแล้วฮะ ไปครับไปครับ ตอนนี้ระยะห่างเป็น1วิเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้คือยังไม่พ้นที่1ของรถ GT3 เลยนะครับ ตอนนี้คือยังไม่เห็นที่1นะเห็นที่5กับที่4นะครับด้านหน้า ตามไปก่อนเลยด้านหน้ามีเฟอร์รารี่กับ BM นะครับ BM กันเกือบทั้งล็อบบี้เลยมั้งเนี่ย มา โอ้ยและด้านหน้าเจอมาลำพองด้วยกันเองนะครับ มา แล้วแซงจากลายนอกครับเฟอร์รารี่ แซงจากลายนอก แซงลายนอก BM แล้วผมก็แซงลายนอกเหมือนกันแล้วผมจะต้องไล่แล้วจังหวะนี้มา ชึบชึบ โอ้ย เกือบรถหมุนออก track นี่ตอนนี้เริ่มมาจ่อหลังเฟอร์รารี่แล้ว อุ้ย มีแก้อาการรถปัดไปนิดนึง ร้อย ได้เวลาไป1นาที54.7 ตอนนี้ผมจ่อหลังกลับมาจ่อหลังเฟอร์รารี่ได้เหมือนเดิมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะสามารถแซงได้หรือไม่ ผมต้องบอกเลยนะว่าเป็นสนามที่แซงยากนะ เวลาจะแซงก็ต้องใจเย็นนะครับสนามนี้นะ เพราะถ้าเกิดรีบแซงไปก็ทำคนอื่นหลุดออกจาก track ได้เหมือนกันนะครับ มาโอ้ยแล้วเหมือนเขาจะ track limit เนี่ยด้านหน้ามีเฟอร์รารี่อีกแล้ว มีเฟอร์รารี่อีกแล้ว <laughs> รู้สึกว่าอิตาลีนี่จะมาเจอหน้ากันเองอีกแล้วนะเนี่ย แล้วยังไงครับ โอ้ย แล้วสะกิดหลังไปนิดนึง คืออยากจะแซงอ่ะ แต่แซงไม่ได้อ่ะทำไงอ่ะ คืออยากจะแซงแต่แซงไม่ได้ โอ้ แต่ตรงนี้ผมจะรีบแซงก็ไม่ได้นะเนี่ย เพราะว่าถ้าผมรีบแซงผมก็ทำเขาหลุดเหมือนกันนะครับ ดังนั้น เราไม่สามารถที่จะรีบแซงได้นะ เกมนี้ต้องใจเย็นๆนะ เวลาที่เราขับตามใครอะไรอย่างเงี้ยนะครับ บางทีเราก็ต้องดูด้วยเผื่อพื้นที่ให้ คู่แข่งของเราด้วยนะครับ เบรกมาครับ ด้านหน้านี่จะเป็นที่2 ตอนนี้ที่1ของ GT3 ห่างออกไปประมาณ 10 วินะครับ ตอนนี้นี่คือเป็นจ่าฝูงเลยนะ ที่1 ที่1ผมว่าน่าจะเป็น BM นะ ที่1จะเป็น BM เรียบร้อยครับ ตอนนี้ ผ่านที่2ของ GT3 มาได้เรียบร้อยแล้ว จังหวะนี้คือต้องไล่เฟอร์รารี่อย่างเดียวแล้วนะครับ เรามาดูกันต่อว่าผมสามารถแซงเขาได้หรือไม่ ตอนนี้เป็นรอบที่ 11 เหลือเวลาอีกประมาณ 3 นาที 37 วินะครับ ตอนนี้มาจ่อหลังเฟอร์รารี่ติดแล้วนะ ตอนนี้มาจ่อหลังเฟอร์รารี่ แล้วเฟอร์รารี่พยายามจะบล็อกลายในไม่แซงนะครับ ถือว่าการดีนะสำหรับเฟอร์รารี่ เป็นศึกระหว่างกระทิงกับม้าลำพองนะในรอบนี้โอ้ยโอ้ย ยังเสียบไม่ได้นะครับ ต้องบอกได้เลยว่า Lamborghini นี่ทำ Balance of Performance มาค่อนข้างดีเลยนะ รอบเครื่องก็ดี แต่ว่าโช้คเนี่ยดูแย่ไปหน่อยนะครับ มาโอ้ยแล้วเฟอร์รารี่เขาบานครับ เบรกมาครับปึ๊บปึ๊บ แล้วเหยียบ sausage curve โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถหมุน โอ้ย เกือบชนกำแพง แล้วเฟอร์รารี่คือทิ้งห่างไปเลยนะครับ เรียบร้อย โอ้โห หมดโอกาสเลยที่จะได้กลับมาถึงที่หนึ่ง แต่ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่ารอบนี้ก็ยังอยู่แถวหน้านะ ยังอยู่แถวหน้า ถือว่าเรียบร้อยครับที่หนึ่งไปและยาวเลยคราวนี้ โอ้โห กลายเป็น ม้าลำพองก็ได้ที่หนึ่งไปนะครับ ในรอบนี้ ในรอบนี้นี่เป็นเฟอร์รารี่ที่ได้ที่หนึ่งนะครับ ส่วน Lamborghini ได้ที่สอง ผมต้องบอกได้เลยนะว่า Lamborghini เนี่ย ในรอบนี้ผมมองว่ามันก็เป็นรถที่ขับยากเหมือนกันนะ เพราะรอบเครื่องแรงนะครับ แล้วก็โช้คก็ดูแย่ด้วย แต่ว่าก็ถือว่าเป็นรถที่ดีนะ ไม่ได้แย่เลย มา และเข้าเส้นชัยครับ ได้เป็นที่2ไป ถือว่าไม่ได้แย่เลยนะ เวลา Fastest Lap นี่เร็วกำลังดีเลย เรียบร้อยครับ จบ race ตามจริงผมสามารถแตะ1นาที52ใน race ได้นะครับ เรียบร้อยฮะ เป็น Ferrari กับ Lambo ที่ได้เวลา Fastest Lap พอกันเลยนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นประมาณนี้ เรียกง่ายๆว่าดุเดือดมากเลยนะสำหรับศึกกระทิงกับม้านะครับ โหเรียกว่าเดือดพอสมควรเลยนะครับ โอเค ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ